สวัสดีครับ มีเรื่องด่วนเกิดขึ้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาครับ สถานการณ์ทางทหารเนี่ยตึงเครียดขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากๆเลย เรียกว่าแทบจะชั่วข้ามคืนเลย เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คำถามใหญ่เลยก็คือว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นได้ยังไง แล้วทำไมมันถึงลุกลามไปได้เร็วขนาดนั้น เพราะว่าการเคลื่อนไหวทางการทหารตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ย มันมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็บ่งชี้ว่านี่ไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งกันแบบธรรมดาธรรมดาแน่นอนครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลย จุดที่มันเริ่มปะทะกัน คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากเหตุการณ์ที่ดูเผินๆอาจจะเหมือนเล็กน้อยนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันทวีความรุนแรงขึ้นเร็วมากอย่างไม่น่าเชื่อเลย ตามข้อมูลเนี่ยนะครับเหตุการณ์มันเริ่มขึ้นในช่วงบ่ายๆแถวแถวบริเวณพานหิน แปด ก้อน คือทางฝั่งกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มยิงเข้ามาก่อน ด้วยอาวุธขนาดเล็ก แต่สถานการณ์มันไม่จบแค่นั้นสิครับ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ มันก็หนักขึ้นเรื่อยๆ จากปืนเล็กก็กลายเป็นปืนร้ายแรงสะท้อน แล้วก็ต่อไปจนถึงเครื่องยิงลูกระเบิดเลย แล้วก็มีเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับ คือมีรายงานว่าทหารไทยของเราสองนาย ถูกยิงเข้าที่ตัวเลยนะ แต่ว่าโชคดีมากๆที่เสื้อเกราะกันกระสุนเนี่ยช่วยเอาไว้ได้ ก็เลยไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอะไร นี่ก็แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าสถานการณ์มันแรงมาตั้งแต่แรกจริง ๆ เอาละครับ แล้วพอตกกลางคืนสถานการณ์มันเป็นยังไงต่อ บอกเลยครับว่าไม่ได้สงบลงเลยแม้แต่น้อย แต่กลับมีการเคลื่อนไหวกำลังพลแล้วก็อาวุธหนักครั้งใหญ่เกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้แหละครับที่น่ากังวลมากๆ พอเรามาไล่เรียงไทม์ไลน์กันแบบนี้จะเห็นภาพชัดเลยนะครับ คือเริ่มจากสองทุ่มเนี่ยยังมีเสียงปืนดังอยู่เรื่อยๆ พอสี่ทุ่มเท่านั้นแหละเริ่มมีรถถังเคลื่อนเข้ามาใกล้ชายแดนแล้ว แล้วก็มีการอพยพชาวบ้านด้วย พอห้าทุ่มก็สั่งเตรียมพร้อมรบขั้นสูงสุดเลย แล้วดูนะครับ เที่ยงคืนตีหนึ่งอาวุธหนักอย่างจรวดหลายลำกล้องก็ถูกขนเข้ามาอีก แล้วจุดที่น่ากังวลที่สุดเลยก็คือตอนตีสามกว่าๆนี่แหละครับ ที่ระบบปืนใหญ่ของเขาล็อกเป้าหมายเข้ามาในฝั่งไทยเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูเรื่องอาวุธที่เขาขนเข้ามากันบ้างดีกว่าครับ เพราะว่าชนิดของอาวุธที่ถูกเคลื่อนย้ายเข้ามาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย มันบ่งบอกเลยว่านี่คือการเตรียมการเพื่อจะโจมตีแบบรุนแรงได้เลย อย่างแรกเลยที่ตรวจพบก็คือรถถังหลักรุ่น ที ห้าสิบห้า ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถถังรุ่นเก่าหน่อยนะครับ แต่เรื่องอำนาจการทำลายล้างเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย สูงมาก การที่ยานเกราะหนักแบบนี้โผล่เข้ามาในพื้นที่เนี่ย มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่าสถานการณ์มันกำลังจะเดือดขึ้นไปอีกระดับแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีแค่รถถังนะครับ ยังมีนี่เลยครับ เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ที่ผลิตในเช็ก ซึ่งอาวุธแบบนี้เนี่ย ความน่ากลัวของมันก็คือ มันสามารถยิงจรวดจำนวนมากๆ เพื่อถล่มเป้าหมายให้ราบเป็นหน้ากลองได้ในเวลาสั้นๆ เลย จัดว่าเป็นอาวุธที่ทรงอานุภาพมากๆครับ ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ยังมีการตรวจพบการเคลื่อนย้ายระบบจรวดเพิ่มเติมอีก ทั้ง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่เป็นของโซเวียต แล้วก็ Type เก้าสิบ บี ที่เป็นของจีนเข้ามาในพื้นที่กรุงสำรองด้วย คือเรียกว่าระดมกันมาแบบจัดเต็มเลย อาวุธหลากหลายแล้วก็น่าเกรงขามทั้งนั้น เมื่อสถานการณ์ฝั่งตรงข้ามเป็นแบบนี้ แล้วทางฝั่งไทยเราล่ะครับ มีการตอบสนองกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง เรามาดูกันต่อเลยครับ กองทัพภาคที่สองนะครับซึ่งเป็นหน่วยที่รับผิดชอบพื้นที่นี้โดยตรง ก็ออกมายืนยันเลยว่ากำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์แบบไม่กระพริบตา มีการเพิ่มระดับการเฝ้าระวังไปอีกขั้น แล้วก็เตรียมมาตรการทุกอย่างเพื่อดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน พร้อมกับย้ำชัดเจนว่าพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเต็มกำลังความสามารถ มาถึงส่วนสุดท้ายครับ สถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่ายังเต็มไปด้วยความตึงเครียดอยู่เลยครับ แล้วก็ยังไม่มีทีท่าจะคลี่คลายลงง่ายๆ คือตอนนี้เนี่ยมีรายงานว่าทางฝั่งกัมพูชามีการใช้โดรนบินลาดตระเวนตลอดทั้งคืนเลยนะครับ เพื่อหาข่าวกรองในฝั่งไทย ขณะเดียวกันการยิงปะทะกันด้วยปืนกลก็ยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ ซึ่งแน่นอนว่าฝ่ายไทยก็ต้องทำการยิงตอบโต้กลับไปเหมือนกัน และนี่คือคำเตือนอย่างเป็นทางการจากกองทัพภาคที่ สอง ครับ ที่ประกาศออกมาเลยว่าขอให้ประชาชนในพื้นที่ชายแดนใช้ความระมัดระวัง และอย่าประมาทเด็ดขาด เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามสามารถเคลื่อนกำลังได้ตลอดเวลา ซึ่งเป็นข้อความที่สะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าสถานการณ์มันจริงจังมากๆ พอเห็นข้อมูลทั้งหมดนี้เราก็ต้องบอกว่าสถานการณ์บนแนวชายแดนตอนนี้มันเปราะบางมากๆเลยนะครับคำถามสำคัญมันเลยไม่ใช่แค่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป แต่เป็นทางข้างหน้าเนี่ยเราจะหันหน้าเข้าหากันเพื่อเจรจาลดความตึงเครียด หรือว่าสถานการณ์มันจะบานปลายไปมากกว่าที่ใครๆคาดคิด เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับ